สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ มีวัวฝูง กลางๆนะครับผมขนาด สามสิบสี่ ตัวนะครับมาแนะนำมาเสนอราคาให้พี่น้องได้พิจารณานะฮะช่วงนี้ก็ ส่วนมากแล้วพูดจาภาษาวัวก็ เจอคอนเทนต์ยกฝูงบ่อยมากนะครับเพราะว่า หลายๆคอกหลายๆฟาร์มใช้บริการแล้วขายได้นะฮะก็เลยมีการบอกต่อมีการ ปากต่อปากไปนะครับก็ยินดีเป็นสื่อกลางให้นะครับผมเอาละครับสามสิบสี่ตัวตรงนี้เนี่ยนะฮะ พิกัดวัวอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพี่น้องครับสัตหีบชลบุรีเบอร์โทรติดต่อตามที่ผมได้ขึ้นให้ได้เลยนะครับช่วงนี้ แดดกำลังล่มลมกำลังจะตกนะครับเวลาประมาณสักห้าโมงเย็นนิดๆนะฮะ ก่อนที่จะไป ชมเนื้อชมตัวใกล้ๆผมบอกราคาก่อนเลยพี่น้องครับ ราคา เปิดเหมานะครับนะเน้นนะครับไม่แยกนะครับนู่นนะฮะวัวอยู่ด้านหลังของผมนู่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ แบบนี้พี่น้องครับ สามสิบสี่ตัว รวมไม่รวมตัวที่ไม่ขายนะฮะในนี้มีไม่ขายอยู่เจ็ดตัวเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าตัวไหนบ้างนะครับจริงๆแล้ววัวมีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดตัวนะฮะเจ้าของขอแบ่งไว้สักเจ็ดตัวนะครับเอาไว้เลี้ยงต่อนะครับ สาเหตุที่จะขายก็คือ ก็เหมือนคอกอื่นทั่วไปแล้วครับพี่น้องครับก็คือหาคนเลี้ยงไม่ได้นะฮะ เอาละครับ สามสิบสี่ตัวมีตัวผู้ทั้งหมดแค่เก้าตัว นะฮะแล้วที่เหลือเป็นตัวเมียยี่สิบห้าตัวนะครับราคาบอกไว้ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เก้าแสนห้าหมื่น บาทพี่น้องจะได้อะไรบ้างตามผมไปดูในคอกกันครับ เอาละครับเนื่องจากว่ามุมนี้เป็นมุมที่ใกล้ ตัววัวมากๆนะฮะผมยังไม่ได้เข้าไปในคอกนะครับ วัว เป็น วัวบรามันลูกผสมชาโลเล่ลูกผสมนะฮะมีบีฟไกลๆก็มีพี่น้องครับแต่ละตัวเนื้อตัวดีมากๆเลยนะฮะ นะครับไม่มีตัวผอมโซโซตัวโครงไม่มีเลยแสดงว่าการเลี้ยงของที่นี่เลี้ยงได้ดีจริงๆพี่น้องครับนะฮะ เนี่ยแหละครับตัวอย่างนะครับผม เนี่ยฮะใกล้ๆแบบนี้อย่างนี้เนี่ยก็คือมี เชื้อของ ชาโลเล่ลูกผสมนะฮะ เนี่ยครับ ที่นี่ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงที่เป็นชาโลเล่ตัวใหญ่นะครับ รูปพ่อคุมฝูงผมขึ้นให้ดูตรงนี้เลยนะครับนั่นแหละครับนั่นคือพ่อคุมฝูงของที่นี่นะฮะลักษณะก็คือจะเป็นการแยกนะครับ เมื่อ คนเลี้ยงนะฮะสังเกตเห็นว่าวัวตัวใดตัวหนึ่ง เป็นสัตว์หรือว่ากลับสัตว์นะฮะก็จะปล่อยเจ้าพ่อพันธุ์ตัวเนี้ยนะฮะเข้ามาที่คอกนะครับไม่ได้ปล่อยพ่อเดินตามฝูงทั้งวันแบบนั้นไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพ่อเนี่ยโทรมแน่ๆนะครับถ้าทำแบบนั้นเนี่ยรับรองว่าพ่อแป๊บเดียวเหลือแต่โครงแน่ๆนะครับเพราะว่า พ่อวัวเนี่ยจะไม่กินอาหารเลยนะครับจะคอยอ่าทำหน้าที่ ของตัวผู้อย่างเดียวเลยฉะนั้นคอกนี้ทำได้ดีมากพี่น้องนะฮะทำได้ดีจริงๆเพราะว่ามีการแยก เลี้ยงพ่อวัวต่างหากนะครับหลังจากที่ วัวตัวเมียเป็นสัตว์แล้วเนี่ยถึงจะปล่อยตัวผู้เข้ามานะครับสามสิบสี่ตัว แบ่งเป็น ตะกอเล็กๆนะฮะตะกอนี้ผมรวมทั้ง ตัวเมียแล้วก็ตัวผู้มีอยู่ประมาณแค่ห้าตัว พี่น้อง มีตะกอเล็กๆอยู่แค่ห้าตัววัวท้องกี่ตัวตรงนี้ไม่แน่ใจนะฮะคนเลี้ยงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าท้องทั้งหมดเนี่ยกี่ตัวเพราะว่าเป็นการปล่อยคุมฝูงนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีการตรวจท้องนะครับก็คือลักษณะคล้ายๆกับธรรมชาติใช้ธรรมชาติเลยนะฮะเมื่ออ่า ติดแล้วก็ต้องรอนู่นนะครับท้องกลางท้องป่องใกล้คลอดนู่นนะครับถึงจะรู้ว่าท้องไม่ท้องนะฮะวัวที่มีเขาเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สามสี่ ตัวเท่านั้นนะฮะอย่างเช่นตัวเนี้ยที่อยู่ตรง ด้านหน้าเนี่ยนะครับตัวเนี้ยมีเขาแล้วก็นู่นนะครับไกลๆตรงนู้นอีกสองตัวสามตัวนะฮะไม่เกินห้าตัวนะครับที่มีเขานอกนั้นก็คือเป็นหัวโล้นหมดเลยนะครับส่วนมากแล้วน่าจะโล้นธรรมชาติด้วยพี่น้องนะฮะ นะครับน่าจะโล้นธรรมชาติด้วยเนี่ยฮะอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับ ไม่มีร่องรอยการขุดเขาการทำเขาเลยนะฮะหรือไม่ก็อาจจะโดนสูญเขาตั้งแต่แรกเกิดนะครับ เนี่ยแหละครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปดูข้างในแล้วก็จะชี้บอกว่าตัวไหนไม่ขายบ้างนะครับเน้นนะฮะสามสิบสี่ตัวตัวผู้เก้าตัวตัวเมียยี่สิบห้าตัวท้องกี่ตัวไม่แน่ใจพี่น้องครับแล้วก็ แม่เลี้ยงลูกอ่อนไม่มีเลยตะกอเล็กสุด ห้าถึงหก เดือนตรงข้างหน้าเนี่ยฮะนั่นนะฮะตัวลายๆนั่นนะครับนั่นคือเล็กสุดแล้วของที่นี่นะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ เอาละครับพี่น้องครับตัวแรกนะฮะในบรรดา ฝูงนี้เนี่ยสามสิบสี่ตัวตัวนี้คือตัวที่หนึ่งที่ไม่ขายนะครับเนี่ยนะฮะเป็นแม่บรามันตัวนี้นะครับ
ขาวอีกชื่อหนึ่งขาว นู่นนู่นนู่นไกลๆนะที่ยืน
ตัวนู้นเลย ใกล้ๆมีไหมตรงนี้ใกล้ๆก่อนมีไหมไม่มีนะอย่างนี้สวยๆนี่ขายนะ
ไม่มี
นี่ก็ขายพี่น้องเนี่ยนะครับ สวยมากนะฮะแต่ละตัวอย่างที่ผมบอกก็คือไม่มีตัวซุดตัวโทรมเลยไม่มีวัวโครงเลยเป็นวัวที่
นี่ไม่ขาย
เนื้อหนังค่อนข้างดีแล้วก็แม่เขานี่ไม่ขายใช่ไหม
ไม่ครับ
ส่วนตัวลูกนี่ขาวนะขายนะ
ครับ
ไอ้ที่หน้าขาวเนี่ยครับหน้าผากขาวๆเนี่ยกะโหลกขาวๆเนี่ยขายแต่ตัวแม่เนี่ยไม่ขาย
ไอ้นู่นตัวนึงฮะ
ตัวโน้นเนาะ
ครับ
ตัวโน้นนะครับนู่นนะฮะ ตัวโน้นไม่ขายนะครับ อ่ารวมเป็นเท่าไหร่แล้วหนึ่งสองสามตัวนี้นะ
ครับ
เนี่ยครับพี่น้องผมซูมให้ดูใกล้ๆเนื่องจากว่าคอกมันแฉะนิดนึงแล้วก็ตัวนี้ที่ไม่ขาย
ผู้เนี่ยเดิน
ตัวผู้ที่อยู่ข้างๆกันก็ไม่ขาย อ่านั่นแหละครับถัดไปก็คือขาวตัวใหญ่นู่น
ครับ
ตัวนู้นก็ไม่ขายนะครับรวมเป็นเท่าไหร่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
อ่ะ
ตัวใหญ่หก
ตัวใหญ่หก ตัวผู้นะ
ครับ
อ่าแล้วก็ตัวที่เจ็ดตัวไหนครับ
นี่ นี่ตัวนี้ยืน
ตัวบามันนี่นะ
ครับตัวแดง
นี่ครับตัวนี้นะครับพี่น้องแล้วก็แนะนำว่าพี่น้องมาดูอีกทีหนึ่งมาดูเนื้อดูตัวใกล้ๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ คนเลี้ยงก็จะบอกว่า ชี้ให้ดูว่าตัวไหนที่ไม่ขายบ้างทีนี้มาดูตัวที่ขายนะฮะเนื้อตัวดีๆทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะชุดที่เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับเนี่ยฮะอย่างแม่ ลูกผสมชาโลเล่แม่นั้นนะครับที่เขาเลเลนะพี่น้องโครงสร้างสวยมากนะครับโครงสร้างสวยมากๆเลยแล้วรุ่นตะกอพวกนี้ทั้งตัวผู้ตัวเมียเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือ สวยมากนะครับเป็นอนาคตแม่แล้วก็เป็นทั้งสายขุนได้ด้วยเนี่ยครับอย่างเงี้ยนะฮะ
หัวแกะ
อาอายุใกล้ที่จะได้เข้าขุนแล้วล่ะครับนะครับ เนี่ยอย่างอย่างตัวเนี้ยนะครับที่ผมบอกว่าตะกอตะกอเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณห้าตัวนะครับคลอดใหม่ไม่มีเลี้ยงลูกอ่อนไม่มีท้องกี่ตัวไม่แน่ใจนะครับ อย่างแม่เขาหักแม่นั้นเนี่ยก็คือโครงสร้างเนี่ยสูงใหญ่เลยทีเดียวพี่น้องนะฮะน่าจะมีร้อยห้าสิบได้นะครับส่วนสูงนะฮะแล้วก็ยังมีนู่นนะฮะ สีดำแม่นั้นสวยมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้วัวเกาะกลุ่มคุมเกาะกลุ่มเกาะฝูงอยู่อาจจะดูยากสักนิดนึงแต่รับรองว่าข้อมูลที่ให้มาเนี่ย ตรงปกแน่นอนพี่น้องครับ มีเจ็ดตัวเท่านั้นที่ไม่ขายนะฮะมีเจ็ดตัวเท่านั้นที่ไม่ขายนะครับผม ออย่างเช่นแม่สาวแม่นี้เนี่ยฮะเนื้อตัวดีมากๆนะครับรวมอยู่ในสามสิบสี่ตัว ราคาที่บอกพี่น้องครับถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ย ตก สองหมื่น อ่ากลางๆค่อนข้างปลายๆถ้าผมคำนวณไม่ผิดประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ต่อตัวนะครับนะฮะโดยถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ย ผมนะฮะ คิดว่าคุ้มมากๆเนี่ยอย่างเงี้ยพี่น้องคือแม่บล็อกชั้นดีนะครับจะไปใส่ชาโลเล่ใส่บีฟมาสเตอร์แองกัสแบงกัสได้เลยแนะนำว่าฝูงนี้ต้องไปต่อด้วยสายเนื้อเท่านั้นพี่น้องนะครับ อ่าเถิบไปอีกสักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวกันตัวดุให้พี่ด้วยนะอ๋อตัวนี้ <laughs> เนี่ยครับ เนี่ยฮะพี่น้องดูนะครับโครงสร้างไม่ธรรมดานะโครงสร้างไม่ธรรมดาสวยมากๆไอ้ที่ผมบอกว่าตัวดุเมื่อกี้คือตัวที่ไม่ขายนะพี่น้องนะไม่ต้องกลัวว่าพี่น้องจะได้วัวดุไปนะครับมันก็ไม่ดุถึงขั้นว่าไล่กวดไล่ชนอะไรนะครับแต่ว่าถ้าผิดกลิ่น น้องคนเลี้ยงก็บอกว่าอาจจะมีแบบ ดุบ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาสัญชาตญาณคือเขาป้องกันตัวเขานะครับเรามาหาเขาผิดกลิ่นหน่อยมันก็เป็นธรรมชาตินะครับตรงนี้ผมก็เข้าใจธรรมชาติของวัวนะครับ แนะนำดีกว่าพี่น้องครับแนะนำมาดูตัวจริงนะฮะมีข้างนอกอีกนะครับที่รวมอยู่ในสามสิบสี่ตัวมีอยู่ข้างนอกที่ที่ แยกผูกเลี้ยงไว้ก็มีนะครับ
นั่นขายเหมือนกันแต่สาวน้อย
ตัวขาวน้อยตัวนู้นที่อยู่ข้างนอกนู้นก็ รวมอยู่ในสามสิบสี่ตัวเนาะอ่าตรงนู้นด้วยใช่ไหม นู่นนะครับตรงนู้นด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆดีกว่าไปกันเลยครับ นี่ก็อีกเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ ถูกผูกแยกเลี้ยงเอาไว้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเมียโครงสร้างดีเลยพี่น้องครับนะฮะมีลักษณะของ อ่าสายเลือดเนี่ยแน่นอนครับอย่างนี้คือลูกผสมชาโลเล่นะฮะ ต่อเนื่องด้วยจะเป็นแองกัสแบงกัสหรือว่าวากิว ก็ดีทั้งนั้นแหละพี่น้องนะฮะเพราะว่าวัวแบบนี้เนี่ย ต้องไปสายเนื้อเท่านั้นพี่น้องแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ยืน แยกไว้เนี่ย โครงสร้างดีๆรูปร่างดีๆทั้งนั้นนะครับนะฮะ เนี่ยครับ อืม แล้วอีกหนึ่งตัวถัดมาตรงนี้แล้วพี่น้องจะได้เห็น ตัวพ่อพันธุ์คุมฝูงใกล้ๆเลยชัดมากใหญ่มากนะครับ ผมให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็อยู่ในหนึ่งของ สามสิบสี่ตัวนะครับถ้าพี่น้องตัดสินใจซื้อก็จะได้ตัวนี้ไปด้วยนะครับเนี่ยฮะตัวนี้ก็แม่บล็อกแม่พันธุ์ชั้นดีเลยนะครับทีนี้มาดู พ่อ คุมฝูงของที่นี่ ไม่แปลกนะครับไม่แปลกเลยที่ เราเห็นวัวในฝูงออกมาเนื้อตัวดีๆทั้งนั้นดูพ่อนะฮะ เนี่ยครับ โครงสร้างกระดูกรูปร่างลำตัวยาว กระโหลกใหญ่นะครับนี่คืออัตลักษณ์ของพ่อพันธุ์ชั้นดีอีกตัวหนึ่งเลย เนี่ยแหละครับตัวพ่อคุมฝูงนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับพ่อคุมฝูงเนี่ยแยกเลี้ยงนะครับถ้าปล่อยเดินตามเนี่ยมีซุดแน่มีผอมแน่นะครับเลี้ยงแบบนี้เวลาวัวเป็นสัตว์แล้วค่อยปล่อยออกไปเอาละครับเดี๋ยวไปดูชุดใหญ่อีกหนึ่งรอบครับ เอาละครับพี่น้องครับช่วงสุดท้ายของ พูดจาภาษาวัววันนี้นะฮะเดี๋ยวจะเดินอ้อมบริเวณรอบนอกคอกนะครับให้พี่น้องได้เห็นบางตัวที่โดนยืนบังยืนเบียดอยู่ เนี่ยแหละครับพี่น้องนะฮะเนื้อตัวดีทุกตัวเลยพี่น้องนะครับเนื้อตัวดีทุกตัวเลยนะฮะ เนี่ยครับ แม่บล็อกแม่พันธุ์สวยๆทั้งนั้นมีเฟรม ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมีหลายตัวเลยพี่น้องนะฮะส่วนมากแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับตัวที่เป็นแม่บล็อกนะฮะ มุมนี้อ่าที่ผมบอกว่าแม่ดำสวยมากนี่คือตัวนี้เลย เนี่ยฮะ แม่นี่ก็สวยนะครับ อืม อย่างแม่เขานี่ก็ดูนะฮะรูปร่างโครงสร้าง คือวัวมันถูกพัฒนา ปรับปรุงสายพันธุ์มา เป็นเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีแล้วโอเคแล้วพี่น้องนี่คือวัวฝูงต้นน้ำแม่บล็อกแม่พันธุ์ที่จะไปสายเนื้อต่อได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาปรับปรุงสายพันธุ์อีกนะครับไม่ต้องไปเสียเวลา เริ่มหนึ่งใหม่นะครับ อย่างสมมติ ผมยกตัวอย่างนะครับ คนที่จะไปสายเนื้อนะฮะบางคนก็ ไปซื้ออย่าง วัวไทยวัวลูกกระทบวัวโครงอันนั้นเนี่ยต้องปรับปรุงอีก หนึ่งรุ่น หนึ่งลูกเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าฟาร์มนี้คอกนี้ พร้อมเลยพี่น้อง จะไปใส่สายเนื้อต่ออันไหนก็ได้บีฟเล่แองกัสแบงกัส ได้หมด นะฮะลูกออกมาก็คือเป็นวัวเนื้อดีๆขุนดีๆได้เกรดดีมีกำไรแน่นอนพี่น้องนะครับเอาละครับติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับ สามสิบสี่ตัวตัวผู้เก้าตัวนะฮะตัวเมียยี่สิบห้านะครับตากอเล็กๆเนี่ย ห้าหก เดือนเนี่ยมีประมาณห้าตัวนอกนั้นก็คือเป็นวัวสาวแล้วก็วัวแม่บล็อกเลย นะครับแม่เลี้ยงลูกไม่มีท้องกี่ตัวไม่แน่ใจอันนี้ไม่กล้ารับประกันนะครับผม นะฮะ เก้าแสนห้าหมื่น บาทเบอร์โทรติดต่อตามที่ขึ้นให้นะครับ เอาละครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ